รถไฟพร้อมจะไปเที่ยวในเออ
สวนสาธารณะ
ใช่ครับ
เราจะไปเที่ยวสวนสาธารณะกันนะครับคนที่
รถไฟ รถไฟพร้อมจะไปเที่ยว
คลิปนี้พ่อกับพี่ออกัสจะไปเที่ยวสวนสาธารณะจังหวัดนนทบุรีกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็โอเคครับขึ้นรถเมล์กันไปเลยนะครับทุกคน
รถเมล์แล้วครับโอ้ย โอ้ยแรง
เรานั่งรถเมล์สายแปดมานะครับทุกคนโอ้โหรถเมล์ขับซิ่งมากเลยนะครับเด้งดึงเด้งดึงกันเลยทีเดียว
ที่แท้เป็นคนไทย
ดูหน้าพี่กัสสิครับเด้งดึงเด้งดึงเลย มาไปกันเลย
โอ้ โอ้ย
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคนหน้าสวนสาธารณะจังหวัด
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
อะไร
นนทบุรี
กันเลย
วะเนี่ย
นะครับ ไป
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
แล้วครับทุกคนสวนสาธารณะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับกับพี่กัสไป
ที่พ่อเลือกพาพี่กัสมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าที่มันใกล้บ้านนะครับทุกคนนั่งรถเมล์แค่มาแค่แปดบาทเองนะครับทุกคนไปแล้วเข้าไปข้างในกันเลย
มาถึงแล้วครับทุกคนทุกคนจะกินทุเรียนไหมครับที่นนทบุรีนี่มีทุเรียนด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูทุเรียน
แถวนี้ก็มีทุทุเรียนอยู่เสาไฟคนใหญ่เลยครับ
ทุเรียนมีอะไรไปเข้าไปถึงแล้วครับไป
โอเคเข้าไปกันเลย
โย่
อู้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราเข้ามาที่สนามเลยนะคะ
ลมลื่น
ก็จะมีสนามเด็กเล่นนะครับเนี่ย
ต้นไม้เยอะ
ลูกอะไรเนี่ยทุกคนทุกคนครับมีเครื่องเล่นด้วย
นี่ดูกัน พี่ก็เล่นเลยอะ
<laughs>
ว้าว
ลูกอะไรเนี่ย
โยกหน่อยโยกโชว์เพื่อนหน่อย เฮ้ย แมงเต่าทองหรือเปล่า
จริงเหรอ
อือฮะ
กินออกไม่ได้กินลูกไว้แบบนี้
ที่สวนสาธารณะนี้นะครับมีของเล่นเยอะมากเลยนะครับน้องๆครับ
ลูกก่อน ช่วยลูกก่อนพ่อ
นี่นะครับโอ้โหไม่รู้จะเล่นอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ปล่อยให้พี่กัสเล่นไปก่อนนะครับทุกคน
เครื่องนี้มันเล่นยังไงนะทุกคน ที่การทำถูกนะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
รู้สึกว่ามันมันมันมีสปริงแน่นๆอยู่
เออ
ตรงกลางสวนส่วนนี้ก็จะมีน้ำพุนะครับทุกคนสวยงามมากนะครับมีน้ำพุมีดอกไม้ด้วยนะครับเป็นจุดชมวิว แล้วก็มีที่นั่งให้นั่งเล่นนะครับ
ครับมันจะมีที่เล่นอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับเพราะว่าตรงนู้นมันจะอยู่ในร่ม
มาดูหอนาฬิกาดิ
ตัวนี้มีน้ำตกแล้วก็มีหอนาฬิกาด้วยนะครับทุกคน ไปตามพิกัดไปเลยครับ
สีช้าเหรอ
มาโยกมาโยก
ต่อไปพี่ก็ได้มาโยกนะครับ
นั่งฝั่งโน้นพอนั่งฝั่งนี้
เออก็จะมีพ่อมานั่งด้วยนะครับ
เอาไปกันนั่งกัน
เออขอถึงพ่อหน่อย
ซื้อ
เย่เอานั่งตรงนี้นะครับทุกคน
ซื้อ
สนามเด็กเล่นส่วนนี้ก็จะมีม้าโยกนะครับแล้วก็มีโอ้ของเล่นเยอะเดี๋ยวลองดูนะครับมีเดี๋ยวให้พี่กัสสาธิตเล่นม้าโยกให้ดูก่อน
เฮ้ย
นี่ก็โยกเยกโยกเยกกันเลยนะคะ
ไปเอาปวดขาเลย
<laughs> มันก็ดูแล้วก็สนุกนะคะแต่ว่ามันก็ปวดขา ไปครับลุยกันต่อเออก็จะโอ้โอเคคนนั่งด้วย
ทุกคน ระวังตกน้ำ
ชี้ให้เพื่อนดูด้วยไป
ทุกคนป้ายระวังระวังตกน้ำ
<laughs> น้ำ
ไม่เชื่อ
เจอของเล่นอีกแล้วครับ ทุกคน ชิงช้า ชิงช้าใช่ไหม ชิงช้าโตแบบนี้ยังเล่นชิงช้าอีกเอ้า
ทุกคนครับผมชอบเล่นชิงช้า ทุกคนชอบเล่นชิงช้าไหมครับ แล้วพูดแต่เด็กพูดอะไร
สนุกดี
นี่นะครับพี่กัสใจชิงช้าไม่ได้เลยนะครับ
สูงๆเลย
ทุกคนต้องมาเล่นเลยนี่โยกไปเลย
โอ้โห
เล่นไปเล่นมาหัวใจก็เกิดจะวายเนี่ย
ที่โรงเรียนก็มีไม่ยอมเล่นนะนี่มาเล่นตรงนี้อ่ะ ดูครับชิงช้าก็ดูปลอดภัยดีนะครับ ทุกคน แล้วก็ดู
เล่นเล่นไปเล่นไปเล่นมาก็ปวดหัวซะแล้ว
แล้วก็ดูสะอาดด้วยนะครับ ทุกคน
แล้วก็มาต่อกันที่สไลเดอร์ครับ อ่าแล้วก็มาเล่นสไลเดอร์กัน
นั่งลงสิ
และก็จะวิ่งเข้าไปนะครับ
หนึ่งสองสามมายัง
แล้วจะมาดูมุมมองตรงข้างนอกดู
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในสไลเดอร์แล้วครับ
อันนี้คือมุมมองภายในนะครับ
พ่อครับเตรียมพร้อมยัง โอเค
โอ้มีเด็กขึ้นมา
เหลืออีโอ้ยเจ็บ
เว้ย โอ้
เหลือ ตุ่ม
ว่า
อะไรวะ
ออกมาข้างนอกแล้ว
เอาหัวมาเยอะๆสิ เออ
ตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปของนักบินอวกาศนะครับ
เยอะเกิน
ทุกคนดูพี่ออกัสโผล่หัวขึ้นมา
แต่ว่าโอ้ย
โผล่ฮ่าฮ่าฮ่า
ต่อไปขึ้นมาขึ้นลิฟต์มาชั้นสองนะครับโอ้โหวิ่งเลย
ไป
อ่าอันชั้นนี้ก็เป็นชั้นออกกำลังกายนะครับ ก็จะมาฟิตฟิตเนสเพื่อให้กล้ามใหญ่เหมือนผมได้แบบ
สำหรับใครที่อยากเป็นชายชาตรีนะครับ ก็จะมีเอ่อที่ออกกำลังกายให้นะครับ ทุกคนที่นี่มามาดู พี่กัสจะเป็นชายชาตรีแล้ว นี่คืออุปกรณ์สำหรับชายชาตรีนะครับ ที่จะได้กล้าม กล้ามแขนกล้ามขา กล้ามท้องอ้าวโอ้โหมีหลายเครื่องด้วยครับ ทุกคน อ่าพี่กัสสาธิตก่อนโอ้โห อันนี้คือเครื่องอะไรเนี่ย
คล้ายๆคนกำลังเดิน
คล้ายๆคนเดินแต่ว่าคนยกมือสูงเหมือนคล้ายๆลิงเหมือนกันนะ
แบบ โอ้แต่ว่าผมขับจักรยานไม่เป็นครับ
ที่ปั่นจักรยานไม่เป็น
ไม่รู้ไม่รู้ว่าพ่อจะบังคับให้เล่นทำไมอ่ะ
สงสัยไม่ได้อันนี้หนัก
ขาขายาวเกิน
โอ้ขาสั้นเกิน ไอ้ที่ปั่นมันยาวเกินทุกคน โอ้โห ไม่จะเล่นหมดทุกอันไหมเนี่ยมีเป็นร้อยเลยทุกคน
มีพันหนึ่ง
มีนี่ด้วยมีโอ้โหเยอะมากอะที่นี่นะครับสวนสาธารณะสารากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับ ทุกคน ใครอยู่นนทบุรีก็มาเล่นได้นะครับโอ้โหเยอะมากเครื่องเล่น โอ้โหครับ เดี๋ยวพี่กัดเรียกแล้วไปดูกันพี่กัดทำอะไร
อันนี้ก็ใช้แรงแล้วพ่อ
ที่เรียนสำหรับชายชาตรี เอาหนึ่งสองสามดูพี่กัดจะไหวไหมหนึ่งสองสามไม่น่าจะไหว อันนี้มันหนักอันนี้มันหนักจริง ไม่ไหวแล้วในกรรมพอดี โอ้ทำทำได้จริงๆทุกคนโอ้วิกัสทำได้จริงเอา โอ้โหหนักกันกันนะเนี่ย อือ สอง สาม อือ อือไหวไหม ขี้แตก
เออเบ่งเบ่งข้ามจนจนกล้ามเกิดขึ้น
โอ้โหเดี๋ยวดูกล้ามสิโชว์กล้ามเพื่อนๆน่ะโอ้โห
ใช้แรงงานหนักมาก
อือ ไหวไหมนะพี่การ
เครื่องเล่นเยอะมากครับดูพี่กัสเล่นครับนี่ยังไม่เหนื่อยเอาเอาต่อ
ไหวอยู่
ไหวอยู่อ่ะดึง
วันนี้จะเอากล้ามให้ได้เลยนะครับมา อืด
อือ อือ
ฉันจะต้องเป็นชายชาตรีได้แล้วกล้ามจะต้องเป็นของฉันของ
โอ้ย
แล้วกล้ามฉันจะต้องเป็นของฉันคนเดียว
อือ อือ จะเล่นในครบทุกอันเลยหรือไงฮะ
<laughs> ทำอะไรวะเนี่ย เอาหมุนอ่ะเอาหมุน
เอาหมุนซ้ายหมุนขวาเป็นจานในโรบอกเลย
เหล็กในเกมบอกแล้วฮะ
คืออู้อู้อู้เลย
เหล็กในเกม Roblox อะไรวะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าพี่กัสหมายถึงอะไรไอ้จานใน
ใช่เหรอ
เด็กอยู่ดูดี
Roblox เนี่ยพ่อไม่รู้เลยเนี่ยยืนเถียงกันอยู่ว่าจานอะไรวะจานอะไรใน Roblox หลังจากเล่นของเล่นออกกำลังกายหลายอย่างแล้วก็ พี่กัสก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วนะครับทุกคน นะครับต้องไปหาที่พักกันแล้วแหละไม่ไหวละ
ตัวครับเราเจอทุเรียนปลอมอีกแล้ว
ไหน
ทุเรียนจริงมันไม่ควรที่ใหญ่ขนาดนี้ พอเชื่อไปกันยัง เอ้พี่พี่ ไปทั้งหมด โอ้ โอ้ ทางปอนอาหารบกพีว่าจริงด้วย
ไหนนกพิราบอยู่ไหน
นี่ไงแต่มากาดแกล้งเต็มเลยนะ
ไหนวิ่งไปกวนมาหน่อยสิ วิ่งไปไล่มาหน่อยสิ
เย้
มาตรงนี้ก็จะมี กระรอกด้วยนะครับเพื่อนๆครับกระรอกเยอะมากเลยนะครับทุกคน กระรอกก็จะแอบซุ่มอยู่ตามต้นไม้เนี่ยนะครับ
ตอนนี้เราติดอยู่ในป่าค่ะ
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยนะครับ
ทางออกไม่เจอครับ
ถ้าเดินไปอีกนิดนึงนะครับนี่นี่บนต้นไม้ก็มีเนี่ย
เราว่ายน้ำทางออกนั่นไง
ตัวหนึ่งนะครับกระรอกนี่พอถ่ายเอาไว้ไม่ทัน
พี่การไปดูใกล้ๆมัน
กระโดดไปได้ไหมและที่สำคัญนอกจากกระรอกนะครับ
ทุกคนเราจะ เราเจอติ๊ตุ
ทุกคน
เราเจอตุ๊ตุเขา
มีตัวนี้ด้วยคุณ ตุ๊ตู่ทุกคนตุ๊ตู่
ตุ๊ตุ ตุ๊ตุอยู่ไหน
ตุ๊ตู่
ตุ๊ตุ
ตุ๊ตู่ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่ามัน
เอาเจอตัวตุ๊ตุ
ไม่ทำร้ายเราหรอกนะครับทุกคน ก็เข้าไปดูใกล้ๆได้นะครับ มันกลัวเรามันก็วิ่งหนีไป
มันไม่ใช่กระโลกมันตุ๊ตุ
ดูใกล้ๆเลย
ครับแต่พี่กัสก็กลัวเหมือนกันนะครับ
ตุ๊ตุอยู่ไหน
ตอนนี้ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับกลัว
แอลบินตกเลย
มันกัดนะครับ มันไม่ใช่จระเข้มันไม่กัดหรอกนะ ตัว บรรยากาศวันนี้ก็เย็นสบายดีนะครับ ตอนนี้ตอนบ่ายแล้วนะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ ทุกคน ไปเดี๋ยวตามพี่กัสไปครับว่าพี่กัสไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มา
ตัดหญ้าหอมยัง
แล้วแล้วก็เหนื่อยก็ต้องมาพักก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวพักกินขนมก่อนแป๊บนึงนะครับทุกคน
นะ
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวให้พี่กัสกินน้ำกินขนมก่อน
อ่ะ ดีอยู่
เหนื่อยไหม
แต่ว่าลืมลืมไหมว่าซื้อขนมมาอยู่
กินขนมมาด้วยโอ้โห
เย็น ยังไม่หายเย็นเลย
กินก่อนเลยใช่ไหม
ถ้าคนนี้ก็กินแล้ว อันนี้เป็นของพ่อ
อือฮึ
นั่งกินขนมชมวิว รถไฟฟ้าวิ่งผ่านน้ำพุโอ้ตรงนี้ก็วิวสวยนะครับทุกคนในน้ำนี่มีปลาแล้วก็มีเต่าด้วยนะครับทุกคน
พ่อหา พ่อหา
วันนี้เราเห็นเต่าด้วยนะแต่ว่าถ่ายไม่ทัน
เนี่ย นี่ครับสดๆร้อนๆครับ อืม ฟินๆครับ พ่อครับ
ครับ
รู้ตัวไหมเนี่ยเต่า เต่าเต่าโดนกินแล้ว
พ่อบอกเลยว่าบรรยากาศมันร่มรื่นเย็นสบายน่านอนมากเลย ถ้าพ่อเอาเปลมาด้วยพ่อจะผูกเปลนอนตรงนี้แหละคงจะหลับสบายน่าดู
เพื่อนๆครับ
เพื่อนๆคะเราอยู่ที่เออ สวนสาธารณะเล็ก ประจำจังหวัดนนทบุรีนะคะ ใช่ อยู่ที่ศาลากลาง นู่น สารเกเรก็เพียงเท่านี้นะคะ ก็น่าจะ พาไปสำรวจทั่วแหละ น่าจะไหม ผมก็ไม่รู้ว่าทั่วหรือยัง
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับเจอกันทริปต่อไปที่เราจะไปเที่ยวกันอีก ที่ไหนก็ไม่รู้ ตอนให้พ่อหยุดงานก่อน ทีนี้แค่นะครับทุกคน บ๊ายบายครับบ๊ายบายกล้องก่อนสิ บ๊ายบาย
ลืมไปครับก่อนกลับแล้วก็จะไม่ลืมไปไหว้สักการะ รูปปั้นรัชกาลที่ห้านะครับทุกคน ที่ตั้งอยู่ตรงนี้แหละครับหน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนี่แหละครับไปตามพี่กัสไปดูครับ ตอนนี้ก็แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคน แดดออกแล้วไม่มีก้อนเมฆแล้ว
นี่คือมนุษย์อนุสาวรีย์องค์ที่ห้าครับ ประจำจังหวัดนนทบุรี
ไปครับให้พี่กัสไหว้ขอพรนะครับไม่รู้ว่าขออะไร มุมมิมมุมมิมสงสัยอยากขอให้ได้กินไก่ เค เอฟ ซี หรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าขอให้คลิปนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
มียอดวิวถึงห้าร้อยวิวก็ดีใจแล้วนะครับทุกคน
ไม่ใช่ครับคือคือผมอยากได้ ไม่ใช่ครับคือผมอยากได้โล่เพชรครับก็ก็เลยก็เลยดิ่งๆเลย
<laughs> พี่กัสอยากได้โล YouTube เพชรนะครับทุกคน
ครับ
เออ
ไปเดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะครับตอนนี้
โอเค
ก่อนกลับก็ ขอถ่ายรูป action สักหน่อยนะครับกับวิวสวยๆนี่นะครับ เครื่องออกกำลังกายเยอะรับรองรับคนได้เป็นพันคนอ่ะถ้าใครมีเวลาก็แวะมาเล่นนะครับทุกคนมีทุกอย่าง ออกได้ทุกส่วนของร่างกาย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสาหินเอาไว้กระโดดเล่นนะครับเป็นมาริโอกันเลยทีเดียวดึง ดึง ไม่ถ้ามีเห็ดก็จะเอาหัวโขกเห็ดไปแล้วล่ะมาครับทุกคน จุ๊บ จุ๊บ
แต่ว่าไอตัวก่อนหน้านี้มันหายไปไหน
จุ๊บจุ๊บแล้วก็ที่สำคัญเจอตัวนี้ด้วยพี่ครับ
นี้เอง ตัวเฮีย ตัวเฮีย ตัวเฮียนะครับมันไม่ใช่ผมพูดคำหยาบ
ตัวเหี้ยทุกคน กำลังลอยน้ำอยู่น้องสบายใจมากเลยนะครับทุกคนน้องแบบเย็นเย็นสบายเล่น
ชื่อของมันเอง ตัวเฮียตัวเฮียครับ
ลอยไปตามน้ำ ตัวอะไร
ตัวอะไรพี่กัส
ตัวเฮีย
ตัวอะไรนะ
ตัวเฮีย ตรงตรงนี้ร่มรื่นมาก มีแต่แดดนะครับ พอร่มรื่นแดด
โซนนี้ก็จะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนลู่วิ่งนะครับสำหรับให้คนมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้านะครับโซนนี้ ครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับทุกคน นี่ต้นไม้ใหญ่หนานะครับแดดส่องไม่ถึงเลยตรงนี้ เขามีปลูกต้นเฟิร์นไว้ด้วยนะครับนี่เยอะเลยนะครับทุกคนเขียวชอุ่มมากนี่ดูบรรยากาศ ใครชอบถ่ายรูปมาถ่ายรูปได้นะครับตรงนี้แนะนำเลย นี่ครับก่อนพ่อจะกลับก็เห็นลุงคนนี้นะครับวิ่งมาแล้วก็เอาอะไรไม่รู้นะครับไปแปะไว้ตรงต้นไม้ เหมือนเขาจะมาให้อาหารเอ่อเจ้ากระรอกหรือก็ไม่รู้นะครับ พอลองเข้าไปดูใกล้ๆเป็นกล้วยนะครับทุกคนเขากล้วยมาปักไว้ตามต้นไม้ สงสัยจะมาไว้ให้กระรอกกินนะครับ ตอนนี้ก็จะจุดชมวิวตรงสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนตอนนั้นเราอยู่ฝั่งนู้นนะนี่เราเดินอ้อมไปถึงฝั่งนี้ละ
ดูดาวดูดาว
เดี๋ยวจะพาพี่กัดกลับแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มจะเย็นแล้วเดี๋ยวรถจะติด
ดูดาวดูดาว
นะครับเก็บภาพสวยๆมาฝากกันนะครับ มาครับเดินมาก็จะเจอกับพี่ๆพนักงานเขากำลังตกแต่งสวนอยู่นะครับ บางคนก็นั่งพักผ่อนอยู่ตัดหญ้า นี่ครับสะอาดมากนะครับทุกคนเศษใบไม้เศษอะไรนี่แทบไม่มีเลย เป็นสวนสาธารณะที่สะอาดมากแล้วก็ ไม่มีสัตว์อะไรมารบกวนเราด้วยนะครับแล้วก็เขาห้ามปั่นจักรยานด้วยนะในนี้ ทำให้เราปลอดภัยด้วยนะครับ ไปขากลับแล้วก็กลับด้วยรถเมล์นะครับแต่ว่าเราขึ้นเอ่อเดินข้ามสถานีรถไฟฟ้าเฉยๆนะครับตรงนี้
หันหน้ามาสิ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน สภาพพี่ออกัสตอนนี้คือเหนื่อยมากแล้วนะครับทุกคนเรียนเครื่องเล่นออกกำลังกายเยอะมากไปหน่อย แล้วก็ต้องเดินมาอีกอันนี้เดินมาเกือบสามร้อยเมตรนะครับจากสวน ดูท่าเดินก็รู้แล้วว่าเหนื่อยขนาดไหน นะครับ ต้องไปนั่งรอรถเมล์ข้างล่างอีกนะครับไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าหน้าศาลากลางจังหวัดเลยนะครับทุกคน ใกล้ๆกับแถวๆเซ็นทรัลอ่ะ ไปเดี๋ยวลงบันไดเลื่อนไปครับ บันไดนี้เด็กลงคนเดียวไม่ได้นะต้องมีผู้ปกครองจับด้วยนะครับมันชันมากเดี๋ยวลื่นลงไป นะครับสบายเลยไม่ต้องเดินนี่ครับสูงมากนะครับชันมาก ไปครับป้ายรถเมล์ก็อยู่นี่แหละครับหน้าสถานีเนี่ยเต้นโชว์สักเพลงหนึ่งนี่ เป็นไง ไม่ธรรมดา ไม่เหนื่อยแต่สภาพเหนื่อยมาก ครับผมยังไงคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปพี่กัดกับพ่อด้วยนะครับ
ทำอะไรพี่กัส
เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปเที่ยวอีกนะครับแถวๆนี้แหละบ้านเรานนทบุรีไปเที่ยวแบบประหยัด สวัสดีครับทุกคน